วันนี้ได้มาหาคิซีนะครับ ก็ได้เจอ แมงอะไรไม่รู้นะครับ เขาเรียกว่าแมงแคงหรือเปล่าครับ ที่อยู่ในต้นเนี่ย ต้นแดงนะครับ ตอนนี้โอ้ เยอะเลยครับ โอ้ เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่มีถุงที่จะใส่แล้วครับ ไม่รู้จะเอายังไงดีนะครับ เนี่ย หลายต้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ เราได้เห็นหลายต้นมากเลย มันจับอยู่ตามต้นแดงนะครับ เนี่ย เกาะอยู่นะครับ ก็จะเกาะอยู่ตามต้นแดงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย มีหลายต้นมากตอนนี้ จะเอานะครับ ตอนนี้ก็เลยจะไปหาถุงมาใส่นะครับ โห ดูสิครับตอนนี้ ต้นนี้เยอะมากเลยนะครับต้นนี้ ซูมเข้าไปดูนะครับ โอ้โห เอาไปยังไงดีนะครับ มีหลายต้นมากเลย นะครับ เยอะมาก เยอะมากนะครับ จะเอาอะไรมาใส่นะครับ ผมหาอะไรดูก่อน หาถุงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีนะจะมีหรือเปล่าครับ เนี่ยครับต้นนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย เกาะอยู่นี่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เกาะเป็นปุ่มอยู่นะครับ เป็น ไอ้นั่นนะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ผมหาถุงใส่ก่อนนะครับ